อย่าให้เรื่องแบ่งเศษของกระเบื้องเป็นปัญหาให้คุณไม่กล้าลงมือปูกระเบื้องนะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ที่ถามเข้ามานะครับว่าน้ามีวิธีการแบ่งเศษหรือว่าคำนวณกระเบื้องให้ลงตัวแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับที่ผมเพิ่งปูเสร็จไปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าวิธีการคำนวณแผ่นในกรณีที่มีฝ้าแบบนี้นะครับ มุมซ้ายมือนะครับ ตัวนั้นจะเป็นแผ่นเต็มนะครับ ผมก็จะเริ่มแผ่นเต็มจากจุดนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรามาดูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าประตูเนาะ คือเวลาเราเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ย คือจะเน้นเรื่องแผ่นเต็มอยู่อยู่ด้านหน้าเป็นหลักนะครับ พอเราเข้ามาแบบนี้นะครับ ถัดจากซ้ายมือของเราก็มาที่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเศษนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเศษใหญ่อยู่นะครับ เพราะว่าผนังห้องน้ำบังคับมาแบบนี้นะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือด้านซ้ายมือตอนแรกนะ พอเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแผ่นเต็มอยู่ อยู่ฝั่งซ้ายสุดเหมือนกันนะครับ พอไล่มาปุ๊บนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเต็มนะครับ คือพอดีว่าห้องเนี่ยมันจะลงตัวอยู่ที่เมตรแปดสิบพอดีนะครับ มันก็เลยเป็นแผ่นเต็มทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา แต่ถ้าในกรณีที่ห้องไม่ลงตัวนะครับ ก็จะผมก็จะเอาเศษนะครับ มาอยู่ฝั่งนี้ สาเหตุที่ต้องเอาเศษมาอยู่ฝั่งนี้นะ เพราะว่ามีตะแกรงอยู่ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราแบบติดตั้งชักโครกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะครับ พอมาในจุดของแผงประตูนั่นก็คือแผ่นเต็มก็จะอยู่ฝั่งขวามือ สาเหตุที่ต้องเอาแผ่นเต็มอยู่ฝั่งขวามือนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่เราแบบเห็นบ่อยนะครับ พอถัดมาอีกนะครับ ถัดมามุมซ้ายสุดก็จะเป็นเศษเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของการคำนวณแผ่นเพื่อให้จบสวย แผ่นที่ติดกับฝ้านะครับ นั่นก็คือแผ่นเต็มพอดี ผมก็จะวัดจากฝ้าลงมานะครับ ในกรณีที่มีฝ้าแบบนี้แล้วนะครับ เพราะว่ากระเบื้องที่ผมใช้ก็จะเป็นขนาด สามสิบคูณหกสิบ นะครับ แล้วผมก็ปูแนวนอนนั่นก็คือ สามสิบ ผมก็วัดจากฝ้าลงมานะครับ ลงมา สองเมตรสี่สิบ อ่า ก็คือเท่ากับ แปดแผ่นของกระเบื้อง แต่ทีนี้ผมก็จะเผื่อร่องยาแนวไว้อยู่ที่ครึ่งเซน ก็เท่ากับว่า สองเมตร สี่สิบ กับอีกครึ่งเซนนั่นเองนะครับ ก็จะลงตัวพอดีนะครับในกรณีที่เป็นกระเบื้องไซส์เดียวกันทั้งผนังแล้วก็พื้นนะครับร่องก็จำเป็นต้องตรงกัน พอร่องตรงกันปุ๊บนะครับทีนี้เราก็ต้องหาฉากดีๆร่องทุกร่องก็จะตรงกันหมดเลย อันนี้ผมยาแนวไปแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เช็ดคราบออกก็อาจจะไม่ค่อยเห็นที่สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอเห็นได้ว่าร่องพื้นกับร่องผนังตรงกันนะครับ พอมาดูฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ร่องพื้นกับร่องผนังตรงกันถ้าเจอกระเบื้องผนังกับพื้นไซส์ตรงกันนะครับ เราต้องหาฉากดีๆ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันจะทำให้ร่องผนังกับร่องพื้นไม่ตรงกันนั่นเองนะครับ